รับมือยังไงดีกับคนที่ไม่ชอบเรา ลองฟังคลิปนี้ดูนะ แต่ก่อนไปฟังเนี่ยเพื่อไม่ให้พลาดธรรมะเรื่องราวดีๆในทุกๆวัน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ คุณโยม เป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะ ที่จะมีทั้งคนที่ชอบเราไม่ชอบเรา ทั้งๆที่เราก็ไม่เคยไปทำอะไรให้เขาเลยนะ แม้แต่คนที่เคยรักกันรู้สึกดีต่อกัน แต่พอวันเวลาผ่านไปกลับกลายเป็นคนที่รู้สึกไม่ดีต่อกันก็มีนะ ความรู้สึกชอบใจไม่ชอบใจเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร แม้แต่ตัวของเราเองก็อาจจะเคยรู้สึกไม่ดีกับคนอื่นจริงไหม พอรู้แบบนี้แล้วเนี่ยก็ให้เราหันกลับมาใส่ใจโฟกัสกับความสุขในแต่ละวันของเราดีกว่านะ คนอื่นจะมองยังไงคิดกับเราแบบไหน เราไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจทุกเรื่องนะ แต่ถ้ามีเวลาหรือโอกาสที่สามารถไปอธิบายให้เขาเข้าใจได้เนี่ยก็ทำไป แต่ถ้ามันทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยก็ให้เราตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วต่างคนต่างมา ต่างคนก็ต้องต่างไป ไม่มีใครอยู่ด้วยกันไปได้ตลอดนะ อย่าเสียเวลาชีวิตของเราไปใส่ใจกับอะไรที่ไม่จำเป็น ลองไปปรับใช้กันดูนะ เจริญพร